สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Solo Fighting อีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Tsunami Game นะครับนั่นแหะชื่อข้างบนนั่นแหะ เป็น map ที่จะให้เราเอาตัวรอดจากสูนามิที่กำลังมานะนั่นแหะ เนี่ยแล้วให้เราเดินไปถึงเส้นชัยนะ เพราะว่าผมเดินกลับก่อนเดินกลับก่อนเดินกลับก่อน เร็วสับขา เร็วเข้าเฮ้ย เกือบไม่ทัน อีกแล้ว มาเลยมา มา ฮึบ จะเท่อยู่แล้ว ทำไมเซิร์ฟนี้สูนามิมันขยันมาอย่างวะเนี่ย โอ้ยเนาะ จุบ นี่ผมหลบไม่พ้นแน่จุบ เออพ้นเฉย ผมจะเดิน ผมจะเดินหน้าตั้งไว้ในนี้นะ ไม่สนด้วย Don't care มัน <laughs> แบบนี้จะมีแบบเหรียญให้เราเก็บด้วย5 บาท10 บาท เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลูกนี้ไม่ใช่ลูกนี้ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหกลับไปที่เดิมเลยมั้ง โอ้โหเดินไกล เดี๋ยวไปตรงนั้นเลยแล้วกันไป โอ้ยสึนามิลูกไก่อ่ะมอบมอบมอบ เออดีมาก ถ้าจะมาสักขนาดนี้กลับไปเลยก็ได้นะเก็บเหรียญรูป ที่อันนี้คืออะไร โอ้610 Robux ผมยังไม่มีปัญญาเติมเลย คือสึนามิเลเวล6อันนี้ เลเวล100มันจะใหญ่แค่ไหน แล้วผมมีเงินเยอะกว่านี้กันอย่าเติมให้ดู ผมว่าผมรอสึนามิมาดีกว่า เฮ้ยมาแล้วทุกคนสึนามิมาแล้ว โอ้โหลูกยังใหญ่เลย รอแล้วรอแล้วรอแล้ว ไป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  ไปลงที่ก้อนหินนั้นก่อนดีกว่า ใช่แผนดีๆแผนดีๆ โอ้ย ไม่ สึนามิมันขยันมาเกิน เปิดนะ เก็บเงินฟาร์มเงินลบสึนามิที่มันคอยจะมาตลอดเนี่ยไหมเนี่ย โอ้ย มีเฮ้ย คืออะไรอะ ไอช่างมันไป สุดเทิดสึนามิอะเทิดมันมาถี่มันจะลูกเล็ก แต่ไม่ใช่ลูกแบบนี้ไง ผมมอบเลยอ่ะ อยู่ไปก็เท่านั้น โอ้โหเงิน-5โอ้ยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะก้อนทองก้อนทอง บวก10เพราะว่าผมลบมุมก่อนรอสึนามิมา เชื่อผมไปทันหลุมนั้นไหม รีบเดินดิ เร็ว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  เพราะทันถึงไอ้นี่เลย โอ้ยไม่ทันเตรียมตัวตายเลย โอ้ย เด้งกลับมาที่เกิด ซื้อเรือพายนี่ได้ไหมเท่าไหร่80เดี๋ยวผมไปเก็บเงินซื้อนั่นกลับแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมา โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เงินครบแล้วเรียบร้อย คุณสามารถซื้อกระดานโต้คลื่นนี้ได้แล้วอุ้ยมีหกโพไซดอนด้วยแต่ไม่เอาเอานี่ก่อน มันช่วยมันให้เราขี่ใช่ไหม บทสปีด25เพื่อนเพื่อนไปด้วยไปด้วย ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ ชึบโอ้ย มีนี่ขี่เราจะไปกับเขาทำไมไป ถือไม่ได้ไป ผมรู้สึกว่าง่ายขึ้นเยอะเลยแค่นี้ สิ <laughs> แล้วผมทันแล้ว เฮ้ยนี่เหรอประตูวาร์ป เข้าไป ได้เงิน75ไปต่อไปต่อ กลับกันดีกว่ากลับกันดีกว่า ได้เวลาไปกันต่อแล้วไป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 เร็ว วันนี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเบื่อนะครับ <coughs> โอเคโอเคไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ไม่ เอาผมยอมโดนมา ลบ50% โอ้โหถึงฝั่งเลย จบแล้ว <laughs> โอ้ยจุ๊บโดดบแบบเซียน ไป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  ขยันมาจังแล้ว แต่ไม่ทันไหม ทัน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 ฮะ โอ้เดี๋ยวอันนี้ประตูอะไร มีทางให้ขึ้นด้วยคืออะไร ครับ ไม่มีบล็อกทองให้เราเก็บด้วยปีน เก็บทอง เอาไปทำอะไรไม่รู้ ไปกลับก่อน <coughs> อันนี้ผมยังไม่รู้ความเป็นมาของสูนามิ ผมเดาไม่ได้ว่าตอนนี้สูนามิจะลูกไหลใหญ่ โอ้โห มาปุ๊บก็เจอดีเลย ไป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  ไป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 จึ๊บ ได้ผมเห็นเรือพวกเนี้ย อย่าบอกนะใช้บล็อกทองที่เราหาได้ อ๋อ โอเค กลับมาแล้วเฮ้ย รอบนี้ได้100มีอะไรซื้อมั่ง นี่ช่องอะไร เข้าไม่ได้ใช่ไหมให้เดาอ่ะ ขอซื้อขวดนี้มาลองหน่อย Random Potion ได้โคตรดีเลย เพื่อน ขอหน่อย เพื่อนฉันเชื่อว่าเรือนายจะกันได้ เอ้ย ไม่ แพ้แตก ไม่ ซื้อนี่เลย มา โพไซดอน จะปกป้องข้า เฮ้ย มีโอกาส 50% เราจะตายเหรอ อย่า เราอย่าเป็นอย่างนั้น โอกาสต้อง 50% เลยนะเว้ย ครึ่งหนึ่งอะ เอ้า โอ้โห แล้วก็เป็น 50% นั้น เดินไปแบบปกติ เอ้ย เดี๋ยว จะเป็นไหม ไม่ ไม่ซะที่ไหนล่ะ เพราะผม โอ้โห เงินไม่มีละ ซื้อเรือไปสลัมดีกว่า เดี๋ยวนั้นเอามา เธอตายแล้วไม่มีความหมาย ไป เฮ้ย พยายามมันเข้านะ ไปโดด โดด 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 เอา เวรกรรมเฮ้ย ต้องใช้แล้ว ต้องใช้แล้ว เฮ้ย ทำไมไม่ใช้ ทำไมไม่ใช้ให้ โอ้โห คือยังไง กฎการใช้คือมันต้องทำยังไง เป็นกรรม ใช้แพรรับได้ไหม แตกไหม ไม่แตก ยังไม่นี่ แพรยังไม่ระเบิด มันจะมีสึนามิที่ทำให้เราวันฮิตคิวเลยได้ไหม ตายทันทีอ่ะ เฮ้ย เอ้ย เร็ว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  โอ้โห เกือบไม่ทัน เนี่ย โอ้โห ขอยาแดง1ขวดครับ ไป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  ผมให้โอกาส หอกเพอร์ซิลอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยใช้ดิใช้ให้โอกาสมึงแล้วลูก ทำไมใช้ไม่ได้เกมบ้าเหรอ เดี๋ยวต้องอยู่นิ่งๆอด อ้อนวอนต่อพระเจ้า ใช้ไม่ได้อยู่ดี เอาไงดี อ่ะไปกันต่อ ใช้ได้ละมาโอกาส50-50 ไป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  โอ้ อ่ะผมให้โอกาสอีกรอบหนึ่งเพิ่มผมตายอีกรอบหนึ่งผมจะไม่ใช้มันละ ผมไม่ตายหรอกมั้ง สวยเอ้ย ไป บาดี เราไม่สนใจหรอก เพราะเราคือก๊อต ไปไป หมดแล้วก๊อตพลังแห่งก๊อต ก๊อตทำไมนายทำแบบนี้ นายเสกฟ้าผ่าเรา3รอบแต่ให้เราใช้พลังนายแค่นิดเดียว ขี้โกงกับก๊อต เฮ้ยเงิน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  ยังเยอะเลยยังเยอะเลย เวรกรรมเอ้ย เกือบ แต่ตอนนี้เราต้องวัดดวงแล้ว โอ้ย วัดดวงตาย เมื่อกี้ยอมโดนสูนามิผลักดีกว่าอีก ฮะไปกันต่อจะบ่นเราบ่นเยอะไม่ได้ เอามา จุบมันโดนฆ่าไม่ไหวแต่เรา ให้ผมมีแผนละ มานี่มา คนนี้มาเยอะๆ thank you พ่อค้า กินกินกิน ขอบคุณครับ เดินเราตอนนี้230ไม่กลัวทั้งสิ้นไป เราจะไปกินให้เลือดเราถึงพันดี เอาไงดีนะ ไม่เอาสักอย่าง เก็บละโมบโลภมากขนาดนี้ โอเคไม่น่าละโมบโลภมากเลย โอ้ยไม่ทัน แต่ ขอบคุณ หินก้อนนี้ ทำให้เรายังอยู่ เฮ้ย เงิน เยอะจัดเยอะจัด เยอะจัดจริง ชึบโอ้ยโดนอีกแล้วมัน เงินนี้ไปแล้วไม่สนละ สนขอสนหน่อย ขอสนหน่อยขอสนหน่อย เก็บให้หมดเถอะนะ ไปลงไป เข้าประตูมิติ ไป เราจะซื้ออะไรอีกดี เราได้เรือเพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวตานี้จะเป็นตาที่ผมลงไปครั้งสุดท้ายแล้วไปขอระทึกระทึกหน่อยตาเนี้ย รอบเนี้ยขอระทึกระทึกหน่อย ไม่ทันแน่ เทพเจ้าเทพเจ้าเทพเจ้า ว้าย อุ้ย เริ่มไม่ติดผมไม่มีเลือดเพิ่มเนี่ยผมมีสิทธิ์ตายอย่างเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย ไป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 เรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย แต่ตอนนี้เลขมาละมันมาแล้ว โอ้ยน่ากลัวจัดเลย มาแชวบ ไป พระเจ้าไม่คุ้มครอง เวรกรรมเราต้องสละเรือใช่ไหม โอ้เรือเราแตกไปแล้ว ไม่ได้เราต้องเดินเองแล้วไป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 เร็ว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  ไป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 เร็ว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  ถ้าเธอมีมารอบนี้เราตายแล้วเนี่ยเราต้องเสี่ยงดวงกับมันนะ เสี่ยงดวงกับ ตีศูนย์เนี่ยเฮ้ยเรามีสิทธิ์ทันอยู่ ไปเลยเข้า เฮ้ยทันวะ เย้ผ่านแล้วไปคลิป ทำไมเราเด้งไปตรงนั้น กลับกลับกลับเร็วกลับเร็ว เฮ้ยเด้ง เพื่อน มันไม่ช่วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย